นานๆได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมคอกที่โคราชครับ คอกที่โคราชที่ห้วยแถลงครับ มาดูพัฒนาการของลูกสาวเคฟ31ครับ ตัวนี้ <laughs> สวยครับ สีนี้สวยเลย สีน้ำตาลเข้ม ลูกสาวเคฟ31ครับ แม่เขาน่าจะท้อง 4-5 เดือนแล้วครับ แม่เขา แม่นี้ให้ลูกสวยครับ ให้ลูกสวย ลูกสาวคนโตก็ท้องแล้วครับ นู่นลูกสาวคนโตเขานอนอยู่นู่น ให้ลูกสาวครับ แต่ละตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยสีนี้แดงปั๊ดเลยนี่ อันนี้ลูกสาวคนโตครับ ลูกสาวคนเล็กอยู่ข้างๆ แล้วก็ในท้องก็น่าจะเป็นลูกสาวครับ <laughs> ข้างๆนี่ก็เป็นชื่ออะไรนี่ น้องพายุครับ น้องพายุขวัญใจเด็กๆเลยขวัญใจเด็กๆครับ จูงรอบบ้านครับ จูงได้เล่นได้ <laughs> วัวอะไรก็ไม่รู้ครับ ขึ้นรถก็ง่าย เข้าซองกินหญ้าเลี้ยงดีครับ สนุกครับขวัญใจเด็กๆ ใครมาก็ถ่ายรูปด้วย ใครมาก็เล่นด้วยครับ น้องพายุครับ เป็นลูกชาย CY096 ดูสีครับ สีนี้น้ำตาลเข้มเลย เป็นสีที่เรียกว่าคนอีสานเรานี่ชอบเลยครับ สีนี้ สีน้ำตาลเข้มทีนี้มาดูนอกจากวัวครับ เดี๋ยวเย็นๆ ชมบรรยากาศยามเย็นที่คอกครับที่โคราชที่ห้วยแถลงแม่นี้ก็สวยครับ เป็นแม่โบ๊ทเป็นวัวพร้อมผสมครับ แม่นี้เป็นวัว F1 ครับที่เหลือน่าจะท้องทั้งหมดแล้วครับโซนโน้นเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไรดีๆน่าชมบ้างที่คอกที่ห้วยแถลงอ้าวดูครับ ดูความสมบูรณ์ครับ ดูความสมบูรณ์ของคอก ความสมบูรณ์ของคอก ปีกล้วยครับ ปีกล้วย นี่แหละสุดยอดอาหารอีสานเลยครับ ต้มจิ้มน้ำพริกครับก็ได้ กินสดก็ได้ครับ เอาไปยำก็ได้ครับยำหัวปลีครับ เป็นเมนูเด็ดตามร้านอาหารครับดูต้นกล้วยครับ เป็นต้นกล้วยที่อยู่ตามทิวคอกครับ ตามทิวคอก เป็นต้นกล้วยที่อยู่ตามทิวคอกนี่แก่หมดแล้วครับตอนนี้ครับเป็นกล้วยที่บอกเลยว่าต้นใหญ่ครับ พันปากช่อง50ครับพันปากช่อง50เครือนี้ใหญ่ยาวครับ เครือใหญ่ยาว เพื่อนๆท่านไหนที่อยู่โซนนี้ครับโซนห้วยแถลง สายนนแฝกนนแก้วม่วงใหญ่ วิ่งเข้ามาบ้านหนองม่วงหวานบ้านหนองลุมปุกครับ ถ้าอยากจะได้หน่อไปปลูกครับ มาแบ่งได้เลยครับ มาแบ่งที่คอกที่ห้วยแถลงโคราชได้เลยครับ มาแบ่งได้เลยครับ กล้วยที่บอกได้เลยว่า ประโยชน์หลายอย่างครับ ประโยชน์หลายอย่างเลย นอกจากเราจะปลูกเอาไว้แน่นอนครับ ไว้กินเครือครับ <laughs> อันนี้ก็เครือปูแก่หมดแล้วครับ 4-5 เครือนี้แก่หมดแล้ว ถ้ากินไม่ทันก็เสร็จวัวครับ ตากแห้งเสร็จวัวเสร็จหนอน ครับกล้วยน้ำว้า เป็นเขาเรียกว่าอาหารอายุวัฒนะด้วยครับ คนแก่ที่กินกล้วยน้ำว้ากับข้าวเหนียวทุกวันนี้อายุยืนครับเขาบอก100 ปีขึ้นว่างั้น ครับปลูกเอาไว้ครับ ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนครับ เดี๋ยวจะดูครับว่าใช้ประโยชน์ส่วนไหนบ้างกล้วยน้ำว้าโอ้โหเครือนี้ ครับ ใหญ่เริ่มเลย อ้าวน่าจะสุกคาเครือแล้วครับเห็นไหมครับ หวีบนสุดถ้าดูดีๆสุกแล้วครับหวีบนสุด ใครอยู่แถวนี้อยากมาแบ่งไปกินก็มาดูครับ <laughs> เครือเบิ่มเลย ครับเครือเบิ่มเลย สุกคาเครือครับ <laughs> เครือนี้สุกคาเครือแล้ว นกมากินก็ถือว่าแบ่งปันธรรมชาติไปครับถ้ามีนกมากิน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตัดแล้ว ครับเดี๋ยวมาเล่าดูครับว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ย ประโยชน์มหาศาลจริงๆที่ปลูกเอาไว้ตามทิวคอกทั้งหมดเลยครับ น่าจะเกือบ กว่า200กอได้ครับ200กอได้ครับหน่อนี่เยอะแยะเลย ดูหน่อของเขา ต้นหนึ่ง กอหนึ่งไม่ต่ำกว่า10ต้นครับดูครับไม่ต่ำกว่า10ต้น นี่ก็มีเพื่อนๆหลายคนก็มาแบ่งไปครับมาแบ่งไปปลูก เห็นครับว่าอาจจะไล่ให้ฟังครับว่าประโยชน์ของเขาพอตัดเครือเสร็จต้นนี้อย่าทิ้งครับ เราตัดเครือไปกินต้นนี้สับให้วัวครับ สับให้วัว แม้แต่สับหมักเพิ่มโปรตีนครับจาก 2% หมักยีสต์หมักกากน้ำตาลเพิ่มเป็น 12-15% ครับเราสามารถที่จะใช้กระบวนการหมักครับ ซึ่งอาจจะใช้สูตรของท่านดร.สิทธิศักดิ์ คำผาครับท่านดร.สิทธิศักดิ์คำผา ก็เป็นสูตรการหมักยีสต์ครับต้นกล้วยหมักยีสต์ที่สร้างโปรตีน มากกว่า 12-15% เลยครับประมาณนี้ เอาไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านเลี้ยงวัวได้หมดเลย ต้นก็เหมือนกันครับพวกใบพวกเนี้ย ใบนอกจากเราจะไปใช้ห่อข้าวต้มห่อบก ขนมเทียน ครับเอาไปทำกระทงใบสีสู่ขวัญได้หมดเลยครับ ประโยชน์ของใบ ของก้านของใบหรือแม้แต่ท่านที่เลี้ยงห่านครับบอกเลยว่านอกจากเลี้ยงวัวครับ เลี้ยงห่านนี่ ใบครับใบกล้วยครับใบกล้วยตัดมาวันละ 3-4 ก้าน สับรวมกับหญ้าหวานครับ สับรวมกับหญ้าหวาน ให้ห่านกินครับ อาจจะเสริมรำเข้าไปสักหน่อยนึง ท่านที่เลี้ยงห่านในบ่อนี้เทได้เลยครับ สับต้นกล้วย สับใส่หญ้าหวาน ใส่เข่งเทลงไปในสระเขาจะลอยกินทั้งวันครับ เห็นไหมครับต้นกล้วย ประโยชน์มากมายมหาศาลเลย ก็เลยอยากจะฝากเพื่อนๆนะครับว่ามีที่ว่างครับ มีที่ว่างหน้าคอกหลังห้องน้ำตามคันนาขอบบอปลูกเอาไว้ครับ ปลูกเอาไว้ครับ ต่อให้เขาตายพายใบเหลือง ก็ไม่ต้องกลัวครับ ตายพายใบเหลืองนี่ตัดสับให้วัวเลย ตัดสับให้วัวเรา สร้างความสมบูรณ์ให้กับวัวของเราครับ อ้าวนี่กล้วยอะไรครับนี่ กล้วยด่าง <laughs> แต่ก่อนอยู่ในกระถางครับราคาดี ตอนนี้มาอยู่ข้างรั้วครับ <laughs> ตามยุคตามสมัยครับไปดูครับ วันนี้พาเพื่อนๆนานๆได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมคอกที่โคราชที่ห้วยแถลงก็พาเยี่ยมชมความสมบูรณ์ครับ ความสมบูรณ์ความสดชื่น ความมีชีวิตชีวาของคอกครับเป็นมะเขือครับกำลังออกลูกเลย เอาไปซุปกินกับน้ำพริกครับผัดก็ได้ แกงก็อร่อยครับมะเขือ ปลูกไว้เยอะครับข้างรั้ว ของกินได้ทั้งหมดครับรั้วกินได้กล้วยข่าตะไคร้ครับมะละกอ มีครบหมดครับ นี่คือความสมบูรณ์ของคอกวัวครับ ความสมบูรณ์ของคอกวัว ที่มีของกินครับ กินอะไรก็ปลูกเอาไว้ แล้วก็ปลูกหญ้าครับสำคัญครับแปลงหญ้า แปลงหญ้าสำหรับน้องๆวัวของเรา ที่ห้วยแถลงนั้นจะเน้นเป็นหญ้าเนเปียปากช่องครับหญ้าเนเปียปากช่องอันนี้ก็ตัดได้ประมาณสักน่าจะประมาณสัก3อาทิตย์ครับ20 วันประมาณ 15-20 วันครับชุดนี้ที่ตัดไป ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ต้นเขาจะสูงหญ้าเนเปียปากช่องครับหญ้าเนเปียปากช่องทรงต้นเขาจะสูงครับสูงถ้าสมบูรณ์จริงก็ประมาณสัก2เมตร50 ถึง 3 เมตรเลยครับ ต้นสับเราจะได้เนื้อหญ้าเยอะครับสับแล้วได้เนื้อหญ้าเยอะครับก็เหมาะสำหรับท่านที่มีเวลาดูแลครับ ยกล่องพรวนดิน <coughs> ใส่ปุ๋ยรดน้ำหญ้าจะโตไวครับโตไวสับได้เนื้อเยอะ มีเวลาสับแนะนำให้ปลูกเลยครับ เนเปียปากช่องครับเนเปียปากช่องสับเยอะที่นี่ก็ปลูกโซนนี้ปลูกหญ้าเนเปียปากช่องทั้งหมดเลยครับโซนนี้ปลูกหญ้าเนเปียปากช่องทั้งหมดเลย ก็หมุนเวียนสับไปเรื่อยครับสับเปลี่ยนหมุนเวียนสับให้วัวกินให้เด็กกิน ซีกนึงก็เป็นหญ้าหวานครับหญ้าหวานอิสราเอล แทรกเอาไว้ ครับก็เป็นสิ่งดีๆครับเย็นๆมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การทำแปลงหญ้า การสร้างความน่าอยู่ให้กับคอกวัวของเราครับการปลูกพืชผักสวนครัวปลูกกล้วยน้ำว้าครับเอาไว้เสริมอาหาร ให้กับวัวเรา สามารถที่จะขายแล้วกิน เป็นอาหารในครัวเรือนได้อีกรวมทั้งหญ้าเหมือนกัน ครับ หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง ถ้าท่านอยู่ใกล้ๆก็มาแบ่งพันธุ์ได้นะครับที่นี่ มาแบ่งท่อนพันธุ์ ครับมาคุยกับตากับยายครับที่ดูแล มาตัดมาแบ่งท่อนพันธุ์มาดูครับวิธีการสับ วิธีการดูแลการเลี้ยงวัว เย็นๆเดี๋ยวมาดูต่อครับ นานๆมาก็จะพาเพื่อนๆมาดูวัวครับ วัวท้องแก่หมดครับที่นี่เป็นวัวเฟรมใหญ่ เป็นลูกผสมเฟรมใหญ่ ใกล้คลอดทั้งหมดครับ เป็นลูกผสมเฟรมใหญ่ใกล้คลอดทั้งหมดแล้วสวยครับ บอกได้เลยว่าแต่ละตัวนี้สวยแดงปัดเลย เป็นวัวใกล้คลอด ชุดนี้ผสมเคฟ68กับเคฟ31ครับตัวนี้ ตัวใหญ่ก็เป็นเคฟ68ทั้งหมดเลย นี่ครับนี่คือความ ลงตัวความสวยของคอก ความสวยของคอก ก็จะพาเยี่ยมชมครับหลายๆส่วนครับวันนี้ นอกจากจะแปลงหญ้าคอก ทีนี้มาดูคอกอะไรท่านอาจจะเห็นว่าไม้ที่อยู่ข้างนี้คืออะไร อันนี้คือไม้สักครับ ไม้สักปลายไม้สักครับเพราะเอาต้นมาเลื่อยทำครับแต่ก่อนไม้สักเยอะครับตรงนี้ เฒ่าคนแก่ปลูกเอาไว้ไม่รู้จะไปทำอะไรครับ ก็เลื่อยทำคอกวัวนี่แหละครับเห็นไหมครับ อันนี้ใช้ไม้สัก ที่ ปู่ย่าตาทวดปลูกเอาไว้ครับปลูกเอาไว้แล้วมาเลื่อยทำคอกวัว ครับปลูก <laughs> เอามาเลื่อยทำคอกวัวครับ ครับเป็นวัว ก็ ท่านก็คงจะดีใจครับปลูกเอาไว้ให้ลูกหลานใช้ ลูกหลานก็มาเลื่อยทำคอกวัวปลายมันก็มาทำข้างคอกเห็นไหมครับ ครับทำง่ายๆครับปลายแข็งแรงทนทานครับยอมรับเลยว่าไม้สักนี่ปลวกไม่กินมอดไม่กิน ครับเป็นไม้เนื้ออ่อนแต่ว่าทนทนครับ อันนี้น่าจะเข้าปีที่3นะครับเข้าปีที่4แล้ว ก็ใช้เหล็ก เซาะร่องขันน็อตอย่างนี้เลยครับสองด้าน ก็สวยทนทานเหมือนกันครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่นี่จะเป็นเหล็กครับ มาเล่าถึง คอกวัวที่นี่อ้าว นะครับด้านนี้ก็สูง3 เมตรกับ2 เมตร ต่างกันประมาณสัก40 เซนครับสองด้านนี้ ต่างกันสัก40 เซน ส่วนด้านนี้ก็น่าจะประมาณสัก2 เมตร 80ครับตัวนี้ดูรับจากพื้นได้มา2 เมตร 80ด้านนี้ก็ประมาณสัก3 เมตร 20ครับ3 เมตร 20สูง เห็นไหมครับว่ารูปแบบลาดเทของคอก ที่ทำกันครับที่ทำ จะใช้ด้านหน้าคอกด้านนี้ครับ ต่ำกว่าด้านใน ไม่ให้น้ำไหลลงสู่คอกวัวเรา ให้คอกวัวเขาเรียกว่ามีสุขภาพที่ดีครับไม่ชื้นไม่แฉะ ครับแล้วก็วางขวางพระอาทิตย์ครับช่วงเช้าและบ่ายเขาได้รับแสง ครับและอีกส่วนหนึ่งครับอาจจะเล่าให้เพื่อนๆฟังคอกที่นี่จะใช้แป๊บเหล็กครับ ใช้กาวไน สูง 1.40 เมตรครับ 1.40 เมตร 45 ตัวนี้ครับประมาณนี้ ก็เป็นระยะสูงพอดีครับวัวไม่กระโดด ตัวฐานแล้วก็จะใช้ท่อ PVC ครับ PVC 3 นิ้วครับ ฝังให้เลยดินขึ้นมาประมาณสัก 20-30 เซนครับให้สูงๆไว้จะดีครับ กันไม่ให้แป๊บเราผุแล้วก็อุดปูนให้ดีครับ อุดปูนให้ดี นี่ครับใช้งานประมาณสัก 2-3 ปีแล้วเห็นไหมครับ ก็ยังไม่ผุยังไม่มีร่องรอยการขึ้นสนิมเพราะว่าเราไม่ให้เขาสัมผัสน้ำสัมผัสดินโดยตรงเห็นไหมครับ ราวก็4 ราว 4 ราว ครับสงสัยเจ้าท่อมา ปลูกผักสวนครัวครับเอามาเยอะเลย <laughs> ตายาย ครับเดี๋ยวไปดูอีกหลายๆส่วนครับนานๆได้แวะมาเยี่ยมชม คอกก็พาเพื่อนๆดูความสวยงามของคอก ยามเย็นครับ ยามเย็น ที่นี่ใช้ ตัวระบบน้ำอัตโนมัติครับ เป็นระบบน้ำอัตโนมัติ ใช้ถังพักสูง ตัวนี้สูง 2 เมตรครับด้านบนก็รวมๆถังกับตัวนี้ก็ประมาณสัก4 เมตรได้ 4 เมตรได้ครับ จากตัวพื้นนี้ 2 เมตร ซึ่งก็จะใช้ถังพักแค่อันเดียวครับเห็นไหมครับ ใช้ถังพักแค่ชุดเดียว ส่วนที่เหลือนั้นไม่ต้องครับเราต่อเชื่อมกันต่อท่อเชื่อมกัน แล้วก็เลี้ยงปลาหางนกยูงเอาไว้บ่อละ 2-3 ตัวครับ กินลูกน้ำ นี่คือลักษณะของ ระบบน้ำของที่นี่ ระบบน้ำของที่นี่เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับเดี๋ยวเข้าไปดูกัน อันนี้เป็นต้นสักที่เหลือครับ เป็นต้นสักที่เหลือต้นเล็ก <laughs> ต้นเล็กตกเกณฑ์ครับไม่ได้เลื่อย ตกเกณฑ์ไม่ได้เลื่อย ครับเดี๋ยวไปดูครับว่าจากตัวระบบลูกลอยแค่ชุดเดียวครับ ก็จะต่อเชื่อมไปยังถังอื่นเห็นครับระบบน้ำที่นี่ใช้ลูกลอยแค่ชุดเดียว แต่ว่าจะเซตระดับน้ำเอาไว้ให้เท่ากันทุกท่อ ครับทุกท่อ ครับทุกท่อเลยยาวไปถึงนู่นเลยครับทุกท่อ ก็เย็นๆครับก็มาเล่าสู่เพื่อนฟังเดี๋ยวมีโอกาส คราวหน้ามีสิ่งดีๆก็จะมาเล่าให้เพื่อนฟังอีกครับ ผ่านช่องน้ำดี วิถีพอเพียง